สวัสดีครับพบกับผมวินดีเซลกระบะเกรด A ที่คุณมั่นใจใครกำลังมองหารถกระบะแคปเกียร์ออโต้เอาไว้ค้าเอาไว้ขายขนข้าวขนของราคาประหยัดคุ้มๆมาแล้วครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับขอแนะนำเลย Hilux Revo 2.4 J Plus นะครับคันนี้ได้เป็นปี 2020 เลยนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์ 100% นะครับเลขไมล์ 160,000 เท่านั้นเองเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ80 โล นะครับนี่คือรถหน่วยงานที่คุณตามหานะครับตรวจเช็คระยะ service ใหญ่มาเรียบร้อยแล้วคันนี้ป้ายแดงออกห้างนะครับ 600,000 กว่าแต่วันนี้ค่าตัวคุ้มๆไปเลยนะครับเพียง 399,000 บาทเท่านั้นครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับผ่อนเดือนละ 7,000 เท่านั้นเองรายได้ 15,000 ซื้อคนเดียวจบเลยนะครับไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างครับ0646966335นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเส้นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายมั่นใจได้ซื้อรถกับวินดีเซลนะครับคุณจะได้แต่รถเกรด A แบบนี้ไว้ใช้แน่นอนสำหรับเส้นสายรายละเอียดตัวรถนะครับคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนไปกันเลยครับโฉมนี้นะครับได้เป็นรุ่น Z Edition นะครับปี 2020 ได้เป็นหน้าหล่อแบบนี้ นะครับไฟหน้าได้เป็นแบบ Multi Reflector นะครับชุดไฟหรี่ไฟเลี้ยวครบชุดในตัวขาวใสไม่แตกไม่ร้าวอยู่ในสภาพสมบูรณ์ด้านล่างสปอตไลท์ไฟตัดหมอกนะครับครอบโครเมียมกับวัสดุ piano black สวยๆให้นี่ฮะ กระจังหน้าสวยๆนะครับเป็นครอบเป็นกรอบโครเมียมนะครับข้างในก็โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับวัสดุ piano black สวยๆผมเล็งให้ดูแบบนี้ครับนี่ฮะผิวพรรณสันเหลี่ยมคมตัวรถ นะครับฝากระโปรงสวยเดิมนะครับมุมคมๆซ้ายขวานะครับรถทุกคันของเพชรยนต์นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสี เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนครับเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหายเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับจะซื้อรถมือสองทั้งทีต้องซื้อรถกับบริษัทที่ไว้ใจได้เพชรยนต์เปิดทำการมาแล้วปีนี้เป็นปีที่ 25 บนพื้นฐานของความเป็นมืออาชีพนะครับเราคัดแต่รถสวยด้วยใจ และมีทีมช่างนะครับมืออาชีพตรวจเช็ค 274 จุดรอบคันเพราะฉะนั้นลูกค้าดูรถไม่เป็น ไม่ใช่ปัญหาเลยครับเรามีมืออาชีพช่วยดูแลให้คุณแล้วนะครับซื้อไปก็เอาไปใช้อย่างเดียวครับใช้อย่างมีความสุขใช้ทำมาหากินใช้ต่อยอดธุรกิจจัดไปเลยนะครับคันนี้ราคา 399,000 บาทฟรีดาวน์ได้ผ่อน 7,000 ใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับด้านข้างตรงบริเวณล้อนะครับเราได้ล้อเป็นเดิมโรงงานนะครับล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 16 นะครับยางเป็นดันลอปให้เรียบร้อยนะครับดอกลึกๆใช้อีกยาวนะครับปีกนกโช้คอัพด้านในอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับนี่ฮะน้ำมันไม่หยดไม่เยิ้มซุ้มโป่งล้อสวยเดิมแบบนี้เลย นะครับด้านข้างนะฮะตรงนี้เราได้เป็นกระจกมองข้างนะครับครอบโครเมียมมาให้ในรุ่น J Plus นะครับแล้วก็นี่ฮะเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED ให้ นะครับเปิดออกมาภายในนะครับ Revo คันนี้ได้เป็นพวงมาลัย standard มาตรฐานเดิมโรงงานเลยนะครับ3ก้าน Airbag คู่หน้ามีให้แน่นอนนะครับหุ้มด้วยยูริเทน ยังใหม่อยู่เลยนะครับ นี่ฮะถือว่าเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับปรับได้4ทิศทางนะครับขึ้นลงแล้วก็เข้าออกนี่ฮะตามสรีระของผู้ขับขี่ นะครับคันนี้เลขไมล์นี่เลยนะฮะไมล์160,000เป็นรถหน่วยงานนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงนะเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ80โล นะครับแต่ว่าข้อดีคือรถหน่วยงานคือเช็คระยะ 100% ตรวจสอบได้กับศูนย์โตโยต้าได้เลย มั่นใจได้นะครับด้านข้างตรงนี้สวยๆนะครับได้เป็นวัสดุนะครับพลาสติก ขึ้นรูปนะครับสวยมากแล้วก็ตัดสลับกับผ้าบุนุ่ม นะตรงนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับคู่หน้าปรับออโต้ที่คนขับ1บานนะครับ central lock ล็อกกระจกคันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าให้มือเปิดนะครับเป็นแบบ มือเปิดเป็นสีดำนะครับเป็นพลาสติกสีดำกุญแจเป็นแบบมาตรฐานก้านไข นะครับตรงนี้ก็มีเป็น นะที่วางแก้วน้ำใบใหญ่ๆให้ นะครับคอนโซลก็จะเป็นพลาสติกนะครับขึ้นรูปนี่ฮะสวยๆกริบเลย นะครับหน่วยงานเดิมถือว่าดูแลดีครับ นี่ฮะ นะแล้วก็เช็คระยะ service ถึงเปลี่ยนเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วก็สบายใจได้ นะครับเอกสารคู่มือต่างๆครบเลยนะครับคันนี้ก็เป็นรถหน่วยงานนะครับผมเช็คแล้ว นะฮะเป็นรถลำดับที่1เลยนะครับเป็นรถหน่วยงาน นี่ฮะตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับมั่นใจได้ คันนี้นะครับนี่ฮะหน้าจอนะครับเป็นเครื่องเล่นมาตรฐานเดิมโรงงานนะครับแต่ว่าตรงนี้เรามีเป็นช่องต่อ USB charger ให้ นะฮะแอร์เป็นแบบ manual ปรับได้4ระดับนะครับ double ตัว power outlet ให้2จุดตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นช่องวางของต่างๆนะครับช่องวางแก้วน้ำนะฮะแล้วก็เกียร์นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ6 speed นี่ฮะพร้อมกับ Sport Mode นะครับนะ shift ได้เลยนะครับ เร่งแซงทันใจนะครับนี่ฮะมี2โหมดนะครับมี Eco Mode นะครับโหมดประหยัดน้ำมันแล้วก็ Power Mode นะครับโหมดเร่งแซง นะฮะตรงนี้เป็นเบรกมือเป็นแบบมาตรฐานการยก นะครับตรงนี้ก็เป็นที่วางของจุกจิก พนักแขนนะครับเป็นพลาสติกนะครับตรงนี้เป็นพลาสติกแต่ก็อยู่ในสภาพใหม่ นะครับริ้วรอยน้อยมากแล้วก็เป็นช่องเก็บของต่างๆนะครับคันนี้เพิ่งเข้าใหม่เลย นะฮะด้านบนก็กระจกนะครับปรับลดแสงแบบ manual ตรงนี้ก็เป็นม่านบังแดดนะครับใสๆสวยๆไฟส่องสว่าง headroom สะอาดๆใช้งานนะครับได้ปกตินี่ฮะ ด้านหลังนะครับตรงนี้ก็ นะฮะเป็น smart cab ครับ นะฮะก็ยังสวยๆตึงๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์เบาะสวยตึงไม่ยุบไม่ขาดเป็นผ้าพรีเมียมแบบนี้สวยๆคันนี้ใครหาอยู่นะครับเอาไปค้าเอาไปขายได้เลยคุ้มค่าแน่นอนนะด้านข้างนะครับผมพาดูเสาบี นะฮะสวยๆแบบนี้ นะครับน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขสปอตเม็ดอาร์คสวยเดิมเห็นไหมฮะ เดิมโรงงานแบบนี้ครับนี่ฮะลักษณะรถสวยรถเดิม นะครับและคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับเช็คระยะศูนย์ 100% ด้วยกระจกข้างนะครับตรงนี้กระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้ารอบคัน ข้อสังเกตอีกจุดหนึ่งคันนี้ติดตั้งเป็นนี่ฮะ นะครับด้านหลังเป็นหลังคาเหล็กมาให้เรียบร้อยนะครับของ3มิตรสวยมากเข้าชุดลงตัว แบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอันนี้เป็นหลังคาเหล็กนะฮะ S Plus V2 สวยมาก นี่ฮะสำหรับพ่อค้าแม่ขายเลยหรือเซลล์ต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะนะครับขับก็ง่ายเกียร์ออโต้แล้วก็คันนี้ด้านท้ายนะครับ ฝนตกไม่เปียกตอนนี้ฝนยังไม่หยุด นะครับนี่ฮะเราได้เป็นฝาท้ายแบบหลังคาเหล็กของ3มิตรให้ นะครับสภาพก็อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน นะครับสวยๆนี่ฮะ แบบนี้เลย ไม่ได้ขนของหนักอะไรมาก นะครับคันนี้ ผมพาดูนะครับตรงนี้ ตรงหลังคาก็ตัวพวกสปอร์ตเมนอาร์คอะไรก็เดิมๆของเขาอยู่แล้ว นะครับแต่ผมพาดูตรงฝาท้ายนิดหนึ่งนี่ฮะ ฝาท้ายนะครับกันชนท้ายก็ได้เป็นกันชนท้ายแบบโครเมียมมีเซ็นเซอร์ถอยมีเสียงนะเซ็นเซอร์ถอยแบบมีเสียงนะครับแล้วก็มือเปิดเป็นแบบโครเมียมไฟเบรกดวงที่3แบบ LED ให้นะครับไฟท้ายเป็นแบบฮาโลเจน เปิดออกมานี่ฮะ นะครับสปอตเมนอาร์คชัดเจน นะครับสวยเดิมน็อตไม่ขยับ ไม่ขันไม่ไขนะครับลูกศรชี้ปั๊ม 4L ในฝั่งซ้ายนะครับและก็นี่ฮะ ลูกศรชี้ปั๊ม 4R ในฝั่งขวานะครับน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขสปอตเมนอาร์คสวยเดิม นะฮะตรงนี้นะครับหน่วยงานเดิมก็ปูเป็นผ้ายางมานะฮะไม่ได้เป็น liner นะปูเป็นผ้ายางมา แต่ข้อดีคือเราได้เป็นหลังคา3มิตรมาให้ นะครับชุดนี้คุ้มมาก นะฮะใครสนใจนะครับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย นะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมรอบคันแน่นอนมั่นใจได้เดี๋ยวผมพาดูนะครับตรงบริเวณแชสซีด้านล่าง ตรงนี้นะฮะของตัวรถนี่นะฮะแชสซีสวยเดิมนะครับไม่ตัดไม่แต่งไม่ต่อเลขแชสซีชัดเจนเทียบกับตัวสำเนารถได้เลยนี่ฮะสวยๆแบบนี้นะครับหน้าดิสหลังดรัม นะฮะคุ้มค่าแน่นอนคันนี้กุญแจนะครับได้เป็นแบบมาตรฐานก้านไข นะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับเราได้เป็นขุมกำลังบล็อก 2GD นะครับ 2.4 ลิตร 150 ม้าครับเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail ของ Toyota ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยขับง่ายนะครับประหยัดน้ำมันดูแลง่ายไล่เรียงกันมาตรงบริเวณนี่ครับบอดี้ตัวรถ สวยๆแบบนี้นะครับผมไล่เรียงให้ดูชี้ชัดให้ดูเลยนะครับนี่ฮะปั๊ม L ในฝั่งซ้ายตรงบริเวณคานหม้อน้ำนะครับลูกศรชี้เดิมแท้แน่นอนนะครับสติ๊กเกอร์ Toyota หม้อน้ำเดิมแท้ Toyota เลยนะครับนี่ฮะในฝั่งขวาปั๊ม R ลูกศรชี้ชัดเจน แบบนี้นะครับจุดเชื่อมโยงระหว่างแขนกับตัวคานหม้อน้ำสวยเดิมนะครับจุดเชื่อมโยงระหว่างแขนกับตัวบอดี้นะครับเดิม นี่ฮะสปอร์ตเป็นอาร์ค นะครับลูกค้าดูรถไม่เป็นไม่ใช่ปัญหาเลยครับผมพาดูแบบนี้ นะฮะด้วยความจริงใจ นี่ครับชุดแม่ปั๊ม ABS แห้งๆ สวยๆนะครับไม่หยดไม่เยิ้มชุดแม่ปั๊มเบรกต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์ นี่ครับตรงบริเวณขอบเครื่อง นะครับประเก็นเครื่องฝาเครื่องเห็นไหมฮะ แห้งสนิทเลย สวยกริบเลย นะครับเลขไมล์160,000ก็จริงแต่ว่า service ถึง นะครับตรวจเช็คระยะ 100% เป็นรถหน่วยงานเพราะฉะนั้นลูกค้าซื้อไปไม่ต้องลุ้นเลยครับคันนี้นะฮะ service ใหญ่มาเรียบร้อยแล้วมั่นใจได้ นะครับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับไม่ขันไม่ไขนะครับตรงนี้ปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะครับไล่เรียงกันขึ้นมานะครับรูใต้ฝากระโปรงสวยๆแบบนี้ ด้านในนี่ฮะเป็นสีเทา นะครับตรงสปอร์ตเบสอาร์คนี่ครับ เรียงตัวสวยๆแบบนี้นะครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทสวยเดิมโรงงานเลย แบบนี้เลย นะฮะตรงบริเวณนี่ครับให้ดูนะครับสำคัญสุดนะตรงแผ่นเพลท ผลิตเดือนมีนาปี 20 ชัดเจนนะครับสติ๊กเกอร์มอกชัดเจน นะครับตรงบริเวณ body แขนหน้าสวยเดิมนะครับสปอยเป็นอาร์คสวยเดิมแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่อยู่ในสภาพพร้อมใช้ไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะเดิมโรงงานนี่แหละฮะรถที่คุณตามหานะครับคุ้มค่าราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปครึ่งหนึ่ง สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถกระบะแคปเกียร์ออโต้นะครับขับง่ายๆขับสะดวกขับได้ทั้งครอบครัวแถมหลังคาแคลรี่บอยเอาไปค้าเอาไปขายต่อยอดธุรกิจคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ Hilux Revo 2.4 J Plus นะครับคันนี้ได้ปี 2020 ไมล์ 160,000 เท่านั้นเองครับเป็นรถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์ 100% service ใหญ่มาเรียบร้อยแล้วนะครับเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ80 โลเท่านั้นเอง คันนี้ป้ายแดงออกห้าง 600,000 กว่านะครับแต่วันนี้ค่าตัวคุ้มๆไปเลยครับเพียง 399,000 บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับออกรถฟรีดาวน์ได้เลยผ่อน 7,000 รายได้ 15,000 ซื้อคนเดียวนะครับไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างโทรมาได้เลยครับ 0646966335 นะครับ add ไลน์ได้เลยลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเส้นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายมั่นใจได้ซื้อรถกับวินเพชรยนต์นะครับคุณจะได้แต่รถเกรด A แบบนี้ไว้ใช้แน่นอน วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามและรับชมนะครับรถกระบะสวยๆเข้าใหม่คันถัดไปคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วินเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ